สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศในวันที่ เก้า ธันวาคม ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้า สำหรับปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน พยากรณ์อากาศวันที่ เก้า ธันวาช่วงเช้าคาดว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นรวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงแล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายสำหรับช่วงเช้าก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน